ใครที่รู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยล้าจากข้างใน มันมาจากหลายสาเหตุมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากการทำงานหนักไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน หรือจะเป็นความเครียดความกดดันที่สะสมมากๆ จนทำให้มันรู้สึกอ่อนล้า เหมือนกับแบตเตอรี่โทรศัพท์ที่กำลังจะหมด แล้วมีการพบว่าคนที่มีความเครียดสะสมบ่อยๆ มักจะมีคลื่นสมองอยู่ที่เบต้า เป็นคลื่นที่อยู่ในระดับวุ่นวายสับสน คนที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพจิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาการซึมเศร้าต่างๆ มักจะอยู่ในคลื่นนี้กันครับ ดังนั้นในศาสตร์ของการสั่งจิตฮิปโนซิสเนี่ยนะครับ นักบำบัดจะมีขั้นตอนในการเรียบเรียงสคริปต์และใช้จังหวะในการพูดเพื่อนำพาให้คุณนะอยู่ในคลื่นสมองในระดับอัลฟาลงมาจนถึงทีตา อัลฟาเป็นคลื่นสมองที่รับข้อมูลได้ดี เหมือนเวลาที่คุณเรียนหนังสือแล้วเกิดสมาธิ ส่วนถ้าลึกลงไปจากอัลฟาเราเรียกกันว่าทีตาเป็นคลื่นที่สามารถดึงข้อมูลในจิตใต้สำนึกของคุณขึ้นมาได้ ฉะนั้นตลอดเวลาที่คุณฟังเสียงบำบัดคลื่นสมองของคุณมันจะไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงนะ แต่มันจะขึ้นขึ้นลงลงไม่อยู่อัลฟาก็ลงมาทีตา นี่แหละครับเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เราฟังเสียงสั่งจิตบำบัด เพราะในชีวิตของหลายๆคนที่มีความเครียดกดดันมากๆ อยู่แต่ในคลื่นสมองเบต้าแทบจะไม่ลงมาอัลฟาเลย คือมีแต่ความสับสนวุ่นวายนั่นหมายถึงว่ามีอาการหนักถึงขั้นเป็นปัญหาทางด้านสุขภาพจิต อย่าคิดว่ามีเงินมีทองร่ำรวยแล้วจะไม่เป็นนะครับ เพราะมีการพบว่าแม้แต่นักธุรกิจก็มีอาการนอนไม่หลับ ถ้าเราเป็นพนักงานประจำนะ สิ่งที่ต้องคิดต้องทำมันก็อยู่ในแปดชั่วโมง หลังจากนั้นก็จบกลับบ้านดูซีรีส์เปิด Netflix แต่สำหรับนักธุรกิจหรือเจ้าของกิจการเขาแทบจะคิดตลอดเวลานะคุณ เลยทำให้ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาล่ะ นี่คือข้อมูลความรู้ที่อัปเดตเบื้องต้น ต่อจากนี้ครับ ผมจะพาคุณมาพักจิตพักใจ พักสมองให้อยู่ในคลื่นของความสงบ โดยให้คุณเตรียมพร้อมร่างกาย เตรียมพร้อมสถานที่ คุณสามารถนอนได้ถ้าคุณต้องการ ปรับท่านอนของคุณให้อยู่ในท่าที่สบายที่สุด นำมือทั้งสองข้างมาวางไว้ข้างลำตัว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ทุกการหายใจเข้าและออก ยังคงได้ยินเสียงของผมตลอดการบำบัด ต่อจากนี้ เป็นการสั่งจิต เพื่อพัฒนาศักยภาพชีวิต ทั้งจิตและกายของคุณ บำบัดความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ และเพิ่มพลังใจในการใช้ชีวิต เมื่อหายใจเข้าและออก ทำให้เปลือกตาทั้งสองข้าง ปิดลงอย่างช้าๆ ช้าๆ หลับตาลงอย่างอ่อนโยน ให้หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆสามครั้ง เพื่อเป็นการผ่อนคลายร่างกายตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า หายใจเข้าออก ช้าๆสามครั้ง เริ่มปฏิบัติ ดีมาก ไม่ว่าครบสามครั้งหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าครบสามครั้งหรือไม่ก็ตาม นั่นหมายความว่า ความผ่อนคลาย ได้แผ่ซ่านไปทุกทั่วร่างกายทั้งหมด หายใจเข้า นำพลังชีวิตที่อยู่รอบตัว เข้าไปในร่างกาย เข้าไปอยู่ ในทุกสัดส่วน หายใจออก ปลดปล่อยความรู้สึกเหนื่อยล้าทั้งหมด ความเหนื่อยล้าอยู่ที่ไหน ให้นำออกมาพร้อมกับลมหายใจออก หายใจเข้า และออก สัมผัสได้ถึงความสบาย และความสงบ ข้างในจิตใจ ยิ่งหายใจเข้าลึกเท่าไหร่ ความผ่อนคลาย ยิ่งล้ำลึกมากขึ้นเท่านั้น ร่างกายของคุณทั้งหมดเบา สบาย และผ่อนคลาย ตั้งแต่ศีรษะ จดปลายเท้า เบา สบาย ผ่อนคลายทั่ว ร่างกายทั้งหมด เพื่อเป็นการนำพาคุณ เข้าสู่จินตนาการ สร้างความผ่อนคลายร่างกายอีกครั้งหนึ่ง ให้จินตนาการว่า นอนอยู่บนเตียงนอน บนฟูกนอนอันอ่อนนุ่ม ที่แสน อบอุ่น ฟูกนอนนั้น มีความอบอุ่น นุ่ม สบาย และให้การสัมผัสที่ผ่อนคลาย ไปทั่วทั้งสรีระของคุณ นอนอยู่ในห้องห้องหนึ่ง ที่มีบรรยากาศอบอุ่น และปลอดภัย เหมาะแก่การนอนพักผ่อนมากๆ บนเพดานของห้องนอนนี้ เป็นกระจกใส ที่สามารถมองเห็นท้องฟ้า ในยามค่ำคืน มองเห็นท้องฟ้า ในยามค่ำคืนจากข้างนอกได้ เป็นคืนที่ฟ้าปลอดโปร่ง นอนอยู่ในบ้าน ท่ามกลางภูเขา ในประเทศแห่งหนึ่ง ที่มีหิมะ รายล้อม หิมะขาวโพลนปกคลุมพื้นดิน อยู่ด้านนอก ให้ความรู้สึกสบาย ผ่อนคลาย แม้บรรยากาศข้างนอกเป็นอย่างไร บรรยากาศข้างในยังคงอบอุ่น ยังคงนอนหลับได้ด้วยความอบอุ่น สบาย เมื่อมองไปบนเพดานกระจก เห็นท้องฟ้าแจ่มใส จนสามารถมองเห็นแสงเหนือ หรือแสงอโรราสีเขียว สว่างไสว บนท้องฟ้า ได้อย่างชัดเจน มองเห็นแสงอโรราที่ผิวไสว อยู่บนท้องฟ้า อย่างชัดเจน บนฟูกนอนนั้น แสงอโรรานั้น สอดส่อง ลงมาบนพื้นดิน ลงมายังพื้นหิมะ และสอดส่องลงมา บนตัวของคุณ ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย สบายไปทั่วทั้งร่างกาย คุณค่อยๆหลับตาลงเบาๆอีกครั้งหนึ่ง ให้แสงอโรราสีเขียวนั้น สอดส่องเข้ามาทั่วร่างกายของคุณ ตั้งแต่ศีรษะ จดลงไปที่ปลายเท้า เพื่อเป็นการยกระดับการผ่อนคลายมากขึ้น ผมจะนับถอยหลัง จาก สิบ ถึง หนึ่ง อย่างช้าๆ เมื่อผมนับถึงหนึ่ง คุณหลับอยู่ในภวังคจิตทันที สิบ แสงอโรรา ที่เป็นแสงสีเขียวนั้น เป็นแสงจากธรรมชาติ จากแหล่งพลังงานบริสุทธิ์ บนท้องฟ้า ส่องมากระทบศีรษะ และอวัยวะบนใบหน้าของคุณ ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้สบาย แสงเดินทางลงมายังบริเวณหน้าผาก ขมับ เปลือกตาทั้งสองข้าง หูทั้งสองข้าง จมูก ปาก กราม คาง ไล่ลงไปจนถึงบริเวณลำคอ ทำให้ผ่อนคลาย ทำให้สบาย เก้า แสงอโรรา ไล่ลงไป จากลำคอ จนถึงบ่าทั้งสองข้าง ไหล่ทั้งสองข้าง เบา สบาย ไหล่ทั้งสองข้าง ต้นแขน หน้าอก ลงไปจนถึงหน้าท้องของคุณ หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย มาก ยิ่งขึ้น แปด อวัยวะภายในของคุณ ที่เกี่ยวกับระบบการเดินหายใจ ระบบการไหลเวียนโลหิต ทำงานอย่าง เต็มที่ มีประสิทธิภาพ เมื่อหายใจเข้าไป ลมหายใจ เข้าไปเติมเต็ม ในถุงลมปอด ทั้งสามร้อยล้านถุง ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม มีประสิทธิภาพ หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย เจ็ด แสงสีเขียว เคลื่อนผ่านไปยังบริเวณแขน ข้อมือ สุดปลายนิ้วมือทั้งสิบ กล้ามเนื้อบริเวณต้นแขน จนสุดปลายนิ้วมือทั้งสองข้าง ผ่อนคลาย ทุกข้อต่อ ผ่อนคลายทุกสัดส่วน หก แสงสีเขียว เป็นแสงแห่งพลังงานบริสุทธิ์ ไหลลงไป จากหน้าท้อง ไปที่ท้องน้อย ต้นขา ก้นกบ อวัยวะภายใน หน้าขาทั้งสองข้าง เข่าทั้งสองข้าง จนถึงข้อเท้า ส้นเท้า หน้าเท้า จดปลายนิ้วเท้าทั้งสิบ กล้ามเนื้อบริเวณดังกล่าว ผ่อนคลาย สบาย ไปทั้งหมด ห้า แสงอโลล่า เอิบอาบซึมซาบ เข้าไปในร่างกาย ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า ทุกอนูรูขุมขน ทุกเส้นผม ทุกเส้นขน ทั่วร่างกายของคุณ ผ่อนคลาย และสบาย อย่างล้ำลึก สี่ สาม สอง หนึ่ง จิตสำนึกหลับลึกลงไป หลับลึกลงไป ลึกลงไปในภวังคจิต จิตสำนึกของคุณหลับลึกลงไป ลึกลงไปในภวังคจิต ดีมาก จิตสำนึกของคุณหลับลึกลงไป ในความผ่อนคลาย จิตสำนึกของคุณปล่อยให้จิตใต้สำนึก ได้ขึ้นมาทำงานแทนที่ จิตใต้สำนึก พร้อมทำงาน ควบคุมร่างกายและจิตใจ จิตใต้สำนึก พร้อมบันทึกข้อมูลลงไป บันทึกคำสั่งจิตทั้งหมดลงไป จิตใต้สำนึกของคุณอนุญาตให้ผมสื่อสารคำสั่งจิตได้อย่างง่ายดาย หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ต่อจากนี้ จะเป็นการสั่งจิต ลบ ล้าง ลืม ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ พลังงานด้านลบทั้งหลาย ปมต่างๆ ภาพจำต่างๆ ที่ทำให้เกิดความเหนื่อยล้า หมดแรง อ่อนเพลีย ทั้งร่างกายและจิตใจ ความคิดที่เป็นลบ อารมณ์ที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลาย ความรู้สึกที่เป็นพิษ เป็นภัยต่อร่างกายของคุณ ต่อจิตใจ และเป็นภัยต่อการรักษาพลังงานภายใน ต่อไปนี้ ผมจะนับสามถึงหนึ่ง เพื่อเป็นการลบล้างลืม ความเหนื่อยล้า สาเหตุแห่งความเหนื่อยล้าทั้งหลาย เมื่อนับถึงหนึ่ง จิตใต้สำนึกของคุณ ทำการลบ ล้าง ลืม อาการเหล่านั้น สาเหตุเหล่านั้นไปจนหมดสิ้น สาม จิตใต้สำนึกกำลังค้นหาปมต่างๆ ภาพเหตุการณ์ต่างๆ ภาพจำต่างๆ ในอดีต ที่เป็นสาเหตุ ให้เกิดความเหนื่อยล้า อ่อนเพลีย ทั้งทางกายและทางใจทั้งหมด ที่มาในรูปแบบของภาพ เสียง กลิ่น รส สัมผัส ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งที่ตั้งใจให้เกิด และไม่ตั้งใจให้เกิด ทั้งเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ เรื่องราวอันซับซ้อนแค่ไหนก็ตาม ให้ค้นมาทั้งหมด สอง จิตใต้สำนึก ทำการค้นหาปมเหล่านั้น ทำการค้นหาปมเหล่านั้นเจอเรียบร้อยแล้ว ทุกสภาวะอารมณ์ ทุกความคิด คำพูด การกระทำ การรับฟัง การรับรู้ การมองเห็น การเป็นอยู่ทั้งหมด อันเป็นสาเหตุของความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ ทางร่างกาย ทางจิตใจ ทั้งหมดตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน ทั้งที่จำได้ และจำไม่ได้ ทั้งที่สำคัญและไม่สำคัญ ทั้งหมดทั้งสิ้น ค้นหาเจอเรียบร้อยแล้ว จิตใต้สำนึก ค้นพบปมทั้งหมด ดีมาก ให้จิตใต้สำนึกของคุณ ทำการลบ ล้าง ลืม ช้าๆ ลบเรื่องราวต่างๆ ลบภาพเหตุการณ์ต่างๆ สภาวะอารมณ์ เหตุการณ์ ภาพจำต่างๆ เรื่องราวต่างๆ ที่เป็นตัวกระตุ้น ให้เกิดความเหนื่อยล้าของคุณ ให้ลบสาเหตุต่างๆทั้งหมด ไปจนสิ้น ลบเรื่องราวอารมณ์ ความรู้สึก ที่ฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณจนหมดสิ้น สูญสลาย หายไปอย่างง่ายดาย สูญหายไป อย่างหมดจด สูญสลาย มลายหายไปในทันที สาม สอง หนึ่ง จิตใต้สำนึกทำการลบ ล้าง ลืม เรื่องราวต่างๆ ทั้งหมด จนหมดสิ้น ดีมาก จิตใต้สำนึก ตอบรับคำสั่งจิต ได้อย่างดีเยี่ยม หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ต่อไปนี้ เป็นการสั่งจิตใต้สำนึก เพื่อการเพิ่มพลังใจ ในการใช้ชีวิต ให้คุณเชื่อมั่นว่า จิตใต้สำนึกของคุณ คือเพื่อนแท้ คือแหล่งพลังงานภายใน ที่มีอยู่อย่างมากมาย มหาศาล เป็นพลังงานภายในที่บริสุทธิ์ ที่ทำให้คุณสามารถ ขับเคลื่อนชีวิต ให้ก้าวต่อไปข้างหน้า อย่างดียิ่ง อย่างแข็งแรงมั่นคง ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลัง และยิ่งยวดทุกๆอนุวินาที นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ในการดำรงชีวิตของคุณ ตั้งแต่ลืมตาตื่นนอน จนถึงหลับตาเข้านอน จิตใต้สำนึก ขึ้นมาควบคุมจิตสำนึก ให้คุณสามารถ ชาร์จพลังจากแหล่งพลังงานภายในของคุณได้ ตลอดเวลา อย่างรวดเร็ว ต่อเนื่อง สม่ำเสมอ และเต็มที่เต็มกำลัง คุณมีพลังงานเหลือเฟือ มีพลังงานเหลือล้น ในการใช้ชีวิต ในการทำงาน ในการสร้าง ปฏิสัมพันธ์กับผู้คน และในการสร้างความสำเร็จ คุณมีกำลังจิตกำลังใจที่เข้มแข็ง ในทุกความคิด คำพูด การกระทำของคุณ เหนี่ยวนำให้เป็นคนเข้มแข็งทางอารมณ์ มีความมั่นคงทางความคิด และสติปัญญา ทุกเหตุการณ์ที่ผ่านเข้ามา ที่ประสบพบเจอ จิตใต้สำนึก เลือกจำแต่สิ่งที่ดี ที่มีประโยชน์ สิ่งที่กระตุ้นให้คุณมีอารมณ์เชิงบวกตลอดเวลา และนำพา ให้มีความสุข มีพลังกาย พลังใจ เพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นอยู่เสมอ เลือกจำแต่เหตุการณ์ที่ดี เหตุการณ์ที่มีความสุข เหตุการณ์ที่เป็นประโยชน์ ที่เพิ่มพูนพลังใจ ในการใช้ชีวิตแต่เพียงเท่านั้น คุณสามารถสร้างพลังใจที่เข้มแข็ง ได้อย่างง่ายดาย ร่างกายของคุณเชื่อมต่อกับจิตใจของคุณอย่างเข้มแข็ง ส่งผลให้มีพลังกาย พลังใจ สามารถเอาออกมาใช้ได้อย่างต่อเนื่อง ได้อย่างดีเยี่ยม ได้อย่างยอดเยี่ยม และมีประสิทธิภาพสูงสุด คุณเป็นผู้มีจิตใจที่เข้มแข็ง มั่นคง และมีกำลังใจมหาศาล สามารถดึงกำลังใจออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ ได้มากมาย เท่าที่ต้องการ อย่างมหาศาลและต่อเนื่อง คุณมีกำลังใจที่เข้มแข็ง มีกำลังกายที่แข็งแรง มีสภาวะอารมณ์ที่มั่นคง แจ่มใส จากภายในสู่ภายนอก ตลอดเวลา และทุกเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นกับคุณต่อจากนี้ ทำให้คุณ ยิ่งมีกำลังใจเพิ่มมากยิ่งยิ่งขึ้นไป และมากยิ่งยิ่งขึ้นทุกอนุวินาที นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คุณเป็นผู้มีพลังใจเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ มีพลังงานเหลือล้น มีพละกำลังกายที่แข็งแรง มีความหนักแน่นมั่นคง ทั้งร่างกายและจิตใจอย่างดีเยี่ยม และดียิ่งยิ่งขึ้นไป ให้ทุกคำสั่งจิตใต้สำนึกเหล่านี้ บันทึกข้อมูลลงไป ในฐานจิต ฐานกาย ฐานความทรงจำของคุณ คำสั่งจิตเหล่านี้ ฝังลึกลงไปในแกนสมอง แกนประสาท ดาวน์โหลดลงไป ในเซลล์สมอง เซลล์ประสาท ทุกอนูเซลล์ในร่างกาย ให้คุณเชื่อมั่นว่า จิตใต้สำนึก คือเพื่อนแท้ คือธนาคาร ในการเก็บพลังงาน เป็นธนาคารสะสมพลังงานภายใน เป็นแหล่งเก็บสะสมพลังงานภายในที่เต็มเปี่ยม ไปด้วยพลังใจ ที่มากมายมหาศาล เป็นแหล่งพลังงานบริสุทธิ์ ช่วยให้คุณ สามารถขับเคลื่อนชีวิตต่อไป ได้อย่างดีเยี่ยม และดียิ่งยิ่งขึ้นไป มีกำลังกายกำลังใจมาเพิ่มยิ่งยิ่งขึ้นไป หายใจปลอดโปร่ง โล่ง สบาย